ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
ลอยไปเลย
Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
พระจ้า สวัสดีอาโปมาเลียว โปไหนนี่ Zuka อ่ะก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ 151 แล้ววันนี้ก็มากับฮีโร่อย่าง Zuka หรือว่าแพนด้านั่นเองนะเรียกได้ว่าเกมตีปงตีป้อมนี่ถ้าไม่มีลิงกับหมีแพนด้าผมว่าไม่ใช่นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กับ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
สัตว์สองชนิดนี้นะ ต้องอยู่ในเกมตีป้อมเกือบทุกประเภทเอาโอเคมาลุยกันดีกว่าครับ ตานี้ก็มาอยู่กันในตำแหน่งของ offlane นะ ได้ข่าวว่าเขา buff skill มาด้วยนะครับ แต่ไม่ค่อยได้สนใจหรอก ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้ แต่ถ้าเล่นได้ดีผมบอกเลยว่าตัวมันก็เก่งของมันอยู่นะถ้าไม่ได้เจอแบบพวกตัวอึดมากอะไรอย่างงี้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
และเดินเป็นเพื่อนเลยอะไรนี้ <laughs> ที่ผมไม่ใช้ skill หนึ่งเก็บไว้ใช้กับยูเอะนะครับเผื่อยูเอะเขาไหลมานะ จะได้มีไว้เล่น ตัวนี้ต่อใช้ไปมันก็ไม่ตายอยู่ดีอะแถมน่ารำคาญอีกต่างหากนะครับ จิ้มลมคมกิบหรือเปล่าเพื่อน หวดหวดมาดิ อันนี้เรียวม้าเขาหมดแล้วนะครับ ผมเลยแบบตีสดแรกเลยคิดว่าไหวด้วยนะ เพราะว่าเรามีดูดเลือด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีหนีหนีซะเมื่อไหร่มาดิ โดนจังหวะนี้เข้าไปบอกเลยว่ามีเวอร์ skill 2มีโล่นะครับ ของดีต้องใช้นะ โอเค มันก็เล่นจังหวะวัดแบบนี้ได้อยู่นะ เป็นผมเล่นเรียวมาก็คาดไม่ถึงนะว่าจะแบบ ulti เอ้ยไม่ใช่ flicker สวน2มาอะไรเงี้ย คิดไม่ทันหรอกครับ ไวมาก โอเค อันนี้เราก็ค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะครับ เรียวมาเขาไม่ทันรับ wave แบบเต็มชุดด้วยนะ
กองทัพ
ผมก็เก็บมังกรตัวเล็กตรงนี้ไว้อีก
ต้องเดินด้วย
เรียกได้ว่าก็นำเรียวมาประมาณหนึ่ง wave นี้เคลียร์ได้เคลียร์ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าใครเคลียร์ก่อน wave เนี้ยก็จะได้มีสิทธิ์ไปเติมเลนบนก่อนนะ แต่ก็จะมี offlane อีกประเภทนะครับ ที่ผมเคยเจอ ได้เคลียร์ก่อนแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ แบบ
ถูกโจมตี
feel ไม่รู้จะทำอะไรมั้งไม่ต้องยกตัวอย่างไกลๆหรอกผมนี่แหละเมื่อก่อนผมเล่นอย่างนั้นจริงๆนะ คือได้เคลียร์ก่อนก็แช่เลนนะครับ ไปมากสุดแค่กลางแม่น้ำอะเลนกลางแค่นั้นแหละ แก๊งเกิงอะไรก็ไม่สนใจนะครับ แยกดันเท่านั้น แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดีหรอกเล่นเงี้ย เนี่ยมาเติม fight เราอย่างน้อยก็อาจจะได้ kill หรือเปล่าวะ ได้ อย่างน้อยก็ต้องเอาอีกตัวนี้นี่แหละนะครับ โอเค งัดตันให้แล้วเพื่อน สวย
Enemy has been defeated.
เนี่ยมาเติมเพื่อนมันมีประโยชน์มากกว่านะครับ อย่างนี้เรียวมะช้ากว่าผมนะ มาก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วเห็นปะ ถ้าดีมผมไม่เล่นต่อด้วยก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่นี้เขาก็เลือกจุดโฟกัสถูกนะครับ แวะมาแหย่ฟ้าหน่อยนะ อันนี้ถ้าเราเป็นเพื่อนร่วมทีมเห็นป่าฟาร์มยากๆ เราแวะไปช่วยก็ดีนะครับ จากใจเมนป่าด้วยกัน เฮ้ย จังหวะนี้เปิดวงมาครับ ไปก่อนแล้วหนึ่ง โอเค ตีไอ้นี่ได้นะ มังกรได้นะครับ อันนี้ก็ผมพยายามเดินออกมา คือจะดึงมังกรออกอะแต่เพื่อนเขาเหมือนไม่รู้งานอะเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยนะครับ โดนยูเอะปาลาดรู้ทั้งรู้นะ ผมว่าจริงๆเขารู้แหละว่ายูเอะอยู่อะแต่ feel แบบ ถ้าในชีวิตประจำวันเรียกมักง่ายไปอย่างเงี้ย <laughs> เน้นแบบเอาไวเอาก่อนนะครับ ไม่แน่ใจด้วยว่า punish มีไม่มีอะถ้ามี punish ก็พอเข้าใจได้นะ แต่ เหมือนไม่มีปะ ถ้ายิ่งไม่มีต้องยิ่งลากออกมาเลยนะครับ อย่างน้อยทำให้เขาเล่นยากนิดหน่อยก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ โอเคช่างมันครับบ่นไปก็ไม่ได้อะไรนะ มาลุยกันต่อดีกว่า อันนี้กลับมาเคลียร์เลนครับเลี้ยวมาดักแทงจึกจัก แต่ว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ เกือบครึ่งหลอดครึ่งหรือยังวะ <laughs> ก็เจ็บอยู่อะ นี่ขนาดไม่ได้โดนเต็ม combo นะ โอ้โห แรงจริงๆเลี้ยวมา แต่ก็อย่างว่านะ ตัวมันบางนะครับ บวกกับเราแบบ ออก damage ล้วนอีกอะ แล้ว Zuka มันต้องออกของอย่างนี้ไง ถ้าจะไปออกแท้ง 2-3 อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่จริงติดไว้ชิ้นหนึ่งได้นะ ของแท้งอะ เป็นสะท้อนเป็น Shield of the Lost ก็ได้นะครับ ดูทีมเขานะ ถ้าป่าเขาเป็นป่าเวทก็ขึ้นทอยมานะครับ กันเวทใหญ่นะ ก็คุ้มเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ 4 นาทีพอดีนะครับ หวดป้อมไป เมื่อกี้เรียวมะน่าจะจ่าย flicker มาเลยนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เรียก flicker เรียวมะมา เอาปะล่ะเพื่อน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
ผมไม่อยากเล่นกับเขานะแต่ว่า เนี่ยที่กลัวๆนะครับ กลัวมีตัวซ้อน ใจเย็นไว้ก่อนนะ โอ้โหโอเมก้าคือแบบไล่บีจัดนะครับ เอนโซผมจะไม่ได้ฟาร์มอยู่แล้วมั้งเนี่ย ช่วยเอนโซหน่อยเพื่อน เดี๋ยวผมรอตัวหมดนะครับโอ้อีลินไหววะ ปึ้งโดดเข้ามาจังหวะนี้มาทำไมก่อน
หายไปแล้ว
โอ้โห เติมกันหนาแน่นจัดนะครับ ประชากร โอเค ไล่ใครดีวะ ไล่ไม่ถูกเลย เอาเรียวมาแล้วกันอ่ะ ไม่น่าจะได้ตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้จะตายให้ด้วย เอายังไงได้หรือเปล่า โอเค สวยนะครับ จากการสันนิษฐานของผู้หมวดแพนด้านะ เขาน่าจะตายจาก skill หนึ่งของ โลริออน ใช่ ผมลืมชื่อมัน โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับ จังหวะนี้ หนีไม่รอดการจับกุมและท่าน เอื้อ หลังจากที่กลับไปรีเลือดก็มาอยู่ที่เลนเราต่อนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบเหมือนเดิม
คือวันที่สงบ
แต่ว่าเหมือนทีมเขาจะสลับเลนนะครับ ส่งเอลซูกับโอเมก้ามาแล้ว ตอนนี้ทีมผมยัง อยู่ที่อื่นกันอยู่เลยนะ เรียบร้อยนะครับ โดนปิดตามสูตรว่ะ โอ้โห ในใจอุตส่าห์ดีใจนะครับ นึกว่าไม้แค่3 ถ้าไม้แค่3ยังพอได้ลุ้นรอดนะ นี่มา4 ยอมแล้วพระคุณ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ทีมผมก็แลกบนแลกป้อมกลางมาได้นะ จากไฟเมื่อกี้ที่เขาโถมเรา4ตัว ถือว่าคุ้มอยู่
เดินด้วยของ
ตรงนี้เรียวมาที่เลนบนนะครับ ได้ข่าวว่าจิ้มจึกจักไปแล้วหรือเปล่า ฟึบเล่นซะหน่อย test damage เอ้ยได้อยู่เนี่ย เอาดิ เอาดิ โอ้ดูเลือดดูเลือด ได้ว่ะ แต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ ผมไม่ชอบแบบนี้เลยว่ะ แบบเราได้ kill แล้วต้องมา trade เสียอะไรเงี้ย แต่มันก็เลือกไม่ได้นะ ทีมเขามาปิดก็ต้องยอมไปนะครับ โหเลนกลางไม่ไหวนะ โดนไปอีก2ครับ ตรงนี้ฝันร้ายเกิน ตอนนี้รูปเกมก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ ทีมเขาคือแบบยกขโยงมากระทืบป้อมกลางผมแล้วไฟเหมือนจะไม่ไหวด้วยหรือเปล่า เฮ้ย ใครบอก ใครบอกให้พูดอีกที มาดิ เอาแล้วจังหวะนี้จะสวนหรือเปล่า ตามมาครับ อ้อย โหแต่ว่าแก๊กผมโดนอะไรเมื่อกี้ มองไม่ทัน จังหวะนี้เดี๋ยวเราทำเลนเลยนะครับ แยกทำไปเลย เพราะว่าไอ้นี่ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็มาฟรีป้อมเราอีก เพราะฉะนั้นชิงเคลียร์ก่อน หน้าที่ของ offlane ก็ นี่แหละคอยทำ wave ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ผมเลือกทำเลนนี้ก็เพราะว่าป้อมมันยังไม่ไปไหนเลยนะ มันยังเหลือนั่นน่ะ1อัน แถวหน้าอยู่เลย ต้องรีบไปถอนก่อนนะครับ คลิปเราจะได้แบบเดินเลยเกินแม่น้ำไปได้สักทีแบบไปไกลๆไปป้อม2เขาเลยตรงนู้นน่ะ ตอนนี้ทางส่วนของไอเทมก็จะออกเป็นโบเคนนะครับ แล้วก็โอมิอาร์มนะ เจาะเกาะสีฟ้า เอ้ย เจาะเกาะสีแดง เจาะเกาะสีฟ้า โอมิอาร์ม เจาะเกาะสีแดงนะครับ แล้วก็ ดาบแดงก่อเกิด ประมาณนี้ ประมาณนี้ มาดิ ใครก็หยุดเราไม่ได้ทั้งนั้น โอเค ตีป้อมแรงแล้วนะครับ เฮ้ย แต่เหมือนว่าเอลสุจะแบบตัวบางๆ ร่างน้อยๆ อยู่คนเดียวแถวนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้อะ ผมไม่สน กินครับ แพนด้า กินป้อมก่อน โอเค ทีมเขา เอลสุนี่น่า flicker โดดไปทับเหลือเกินว่ะ ถ้าอยู่ในระยะนี้เอาแน่นะครับ แต่ว่าหาขี้เกียจเดินหาตัว
การเอาชีวิตนั้นง่าย
ถ้าเราเดินหาเขาก็จะรู้ว่าเราหาแล้วเขาก็จะหนีไป ซึ่งมีค่าเท่ากันนะ ผมเลยเลือกแบบ ขโมยของทีมเขาดีกว่า เนี่ย บัฟเบิบถอนออกให้หมดนะ ตัดสิทธิ์การฟาร์มเขาไป โอเค ได้นะอ้อย ลองได้นะเพื่อน ผมอยากเล่นกับเขามากๆนะ นึกว่าจะ landing Flicker ใส่เลยดีไหมแต่ก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นดีกว่านะครับ
นี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
flicker เรามีค่านะเก็บไว้ใช้จังหวะตึงๆ รอนะครับ ดูกันว่าจะมีใครหลงเข้ามาหรือเปล่า เรียวมะพยายามแทงเช็คนะ แต่ว่าไม่เจอใครแล้วก็เดินหนีออกไปเรียบร้อย โอ้โห มุมโคตรดี มุมโคตรดี งัดไปก่อน เอาดิ สวย แต่ flicker โยกออกมาครับ ดึงก่อนแล้วสวนด้วย2 มาดิ เคาะล้ม โอ้โห เอาอีกแล้วนะครับ แพนด้า มันจะเกินปุย สวยอยู่นะ เมื่อกี้ผมก็มั่วๆแถกๆไปนะครับ ได้เฉยเลย ในใจนี่คือลนหมดแล้ว แต่โชคดีว่าทีมเขาตัวมันบางนะ ก็เลยสวนได้ง่าย โอเคปะ ตอนนี้ก็รอ creep เดินทางมานะครับ ทีมเขาก็เหลือแค่ป้อมในเนาะ ถ้าเราถอนได้ก็น่าจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะนะ เอนโซเลือกที่จะเปิด Dark Slayer นะครับ ผมว่าเปิด Dark ก็ดีอ่ะ ขึ้นยากอยู่ โดนเคลียร์ได้ง่ายนะครับ โอเมก้าแบบพามาดันออกตลอด อุ้ย โดนว่า โดนว่า เคาะไม่โดน ดอกสุดท้ายนี่ขอสักเป๊กได้ไหม อันนี้ไม่ชัวร์ว่าอ้อยเขามี ulti ไม่มีนะ ผมเลยแบบกล้าๆกลัวๆนะครับ ถ้ารู้ว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วอ่ะ ผมจะโดดเข้าไปเล่นอยู่ แต่ตอนนี้ก็ใจเย็นนะ เอาหมดหรือเปล่า มาดิ ตุ้ม โอ้โห สวยจัด จังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้โอเมก้ามาขัดนี่ผมว่าอาจจะได้อ้อยอีกตัวนะ ใช้คำว่าอาจจะนะครับ ตรงนี้หนีก่อนจ้า โอ้ ตามในขนาดนั้น ต้องแลกแล้วนะครับ อันนี้ งัด สวย <coughs> เสียงสั่นทำไมวะ เฮ้ย ถ้าไม่มียูเอะอาจจะได้ลุ้นนะ เพราะเมื่อกี้เราแบบ stack ดูดเลือดเราใกล้มาแล้วอะ
ต้องเดินด้วย
ช่างมันครับ ไม่เป็นไร โห flicker ฮาอยู่ แต่โชคดีที่ damage เราแรงนะครับ ยูเอะเขาก็บางๆนะ อันนี้เดี๋ยวผมรอเอลสุแหลมสักนิดแล้วกัน ไอ้ปล่อยไปนะครับ โอเมก้า ไม่อยากยุ่งกับมัน เหมือนจะไม่มาแล้วปะ เงียบนานแล้วเนี่ย ยังไง โอเค ไม่มาแล้วนะครับ ตัดคลิปเลยแล้วกัน เคลียร์ wave เคลียร์ wave อีดินอาจจะโดนปิดได้นะ มาดูกันว่าเขาจะเอาชีวิตรอดจากไอ้หนุ่มเรียวมะ แล้วก็จากกลโอเมก้าอย่างเอ้ย เกินไปเพื่อน โอ้ เวอร์จัด เอาไม่รอด ถ้าได้โอเมก้าอีกตัวนี่ Amazing หิ่งห้อยเลยนะ แต่ก็ดีแล้วครับ จังหวะเมื่อกี้มันควรจะไม่ได้อะไรเลยนะ โดนปิดขนาดนั้น แลกเรียวมะมาก็คุ้มละ โอเคปะ ตอนนี้ก็ 15 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ God Slayer ตัวม่วงๆเกิดมาแล้วนะ
วันที่ดี
เราอาจจะต้องมาโซนหาพื้นที่เล่นนะครับ
คือวันที่สงบ
โอเมก้าเลล่าอ่ะ โอ้โห แต่เขาแทร็ปไว้นะ แก้ก่อน ฮึบครับ โอเค เคลียร์เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ก็รออีลินเกิดนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะตามนั้นตามนี้
ต้องเดินด้วยท้อง
เคลียร์ก่อนแล้วกัน อ่ะ
ลอยไปเลย
อีกสัก wave ทีมเขาก็เลนกลางเยอะเหลือเกินนะ เอาไปแล้ว1เอาไปแล้ว2โอ้โห งานงอกของแท้หรือเปล่า มา ไหนๆมันก็จะเสีย ไหนๆมันก็จะเสีย
ถอย
GG หรือเปล่าอย่างงี้ สับมาก็ไม่ช่วยไม่ทันแล้วเพื่อน เอือ เอาแล้ว
โจมตี
เดี๋ยวผม skip นะ จะได้ไวๆหน่อย ตอนนี้ก็ทีมเราเกิดครบนะครับ ทีมเขาเกิดครบบวก buff God Slayer นะ ก็ตามคาดนะครับ
โจมตี
แล้วก็ไปละ1ไปละ2เอาไปละ3 4ทำอะไรได้ครับอย่างนี้ ทีมเขา buff God เต็มตัว โอ้ไปเสียขนาดนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้วิชาที่เหลือนะครับ ในการสกัดจุดเบ้งบ้าง เฮ้ย โอ้โห ตัด2นี่ถ้าผมเหลือเพื่อนอีกสัก2คนนะ ผมว่าพอได้ลุ้นอยู่ แต่ก็ได้แค่นี้นี่แหละ1-4ป่ะ ต่อ4ต่อ5ไม่รู้มองไม่ทัน ได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะครับ โอเค ก็ defeat กันไปนะ ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า แพนด้า Zuka หมีเชียงใหม่ ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ได้ MVP นะ ดาวไม่ลด ก็ดีอยู่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ